สวัสดีค่ะ มาเจอสับปะรด อันนี้เราปลูกเองนะ ปลูกจากหัวนะคะท่านผู้ชม พอดีว่ามันแก่ แก่เกินไปอุ๊ย หักง่ายมากเลย เนี่ยค่ะ มาตัดหญ้า แก่จัดเลยสีส้มแต่สวยมากเลย ก่อนหน้านี้มันจะออกสีม่วงๆแดงๆนะคะ มาดูอีกทีหนึ่งโอ้โห แก่ไวมากเนี่ย เล็กปลูกจากหัวจุกนะคะ หัวจุกตรงเนี้ย เนี่ย ตัดออก ตัดออกให้เหลือแค่นี้แล้วก็เอาฝังดินเลยนะคะ ก็ได้กิน สับปะรดคือเราปลูกจากหัวจุกตลอดไม่ได้ปลูกจากหน่อนะคะ ได้กินทุกครั้ง ทุกครั้งเลยค่ะ อันนี้ จะชิมดูว่ามันหวานไหม ถ้าอมเปรี้ยวก็จะแกงสับปะรดนะคะ นะ สวยมากเลย สีสวยมากทุกคนมัน มันสุกมาก <laughs> เดี๋ยวเล็กจะลองไปปอกดู แต่ว่าชัวร์เลยคือเป็นสับปะรดอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เมียวเมียวมานี่เราแห้งๆ มาดูสับปะรดแล้วลูก มานี่มานี่มานี่ แมว แมวนู่นค่ะ ไกลๆนู่นอันนั้นเป็นบ่อแหนแดง เล็กมาตัดหญ้าก็เลยเห็น เก็บภาพมาฝากค่ะ จะสื่อว่าสับปะรดก็ ปลูกได้ ปลูกกินเองได้จริงๆนะคะ เรื่องจริงเก็บ เก็บมาตลอด พ่อพ่อกับแม่เล็กก็ปลูกสับปะรด นะคะ โอเค ไปแล้วนะทุกคน มานี่แล้ว มานี่แล้ว น่ารักจังเลย คนไปไหนก็ไปด้วย อ่ะพอละพอละ